ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา อสม.ได้แสดงผลงานในการดูแลสุขภาพ และการแก้ไขปัญหาสาธารณสุขของประเทศ ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสังคม ทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ จนได้รับการยกย่องในฉายา นักรบเสื้อเทา เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัล อสม.ดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ อสม.ปิยะคิดการ สาขาการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ และระดับจังหวัดมีดังนี้ สาขาที่สอง การส่งเสริมสุขภาพ ได้แก่ อสม.ระนองสุวรรณ สาขาที่สาม สุขภาพจิตชุมชน ได้แก่ อสม.กัญญารักษ์นนตีนอก สาขาที่สี่ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน ได้แก่ อสม.บุปผาสิงหราช สาขาที่ห้า การบริการในศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชน และการสร้างหลักประกันสุขภาพ ได้แก่ อสม.อัญชันคำนอก สาขาที่หก การคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ ได้แก่ อสม.กุลธิดาโคตรสงคราม สาขาที่เจ็ด ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพ ได้แก่ อสม.จิรณัฐเยินสูงเนิน สาขาที่แปด การป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ในชุมชน ได้แก่ อสม.ปิ่นสุดา ประทุมตรี สาขาที่เก้า การจัดการสุขภาพชุมชน และอนามัยสิ่งแวดล้อม ได้แก่ อสม.อุทัย ไทยวงศ์ สาขาที่สิบ นมแม่และอนามัยแม่และเด็ก ได้แก่ อสม.เสงี่ยมขุนหอม สาขาที่สิบเอ็ด ทันตสุขภาพ ได้แก่ อสม.เพชรรุ่ง เมืองกลาง สาขาที่สิบสอง การป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อ ได้แก่ อสม.
ณัฐนรี จงปลูกกลาง สาขาที่ สิบสาม วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน ได้แก่ อสม.สุวรรณา โสปัญญา สดุดีชีวิตจิตอาสา ผู้นำพาข่าวสารการสาธารณสุข ผู้อุทิศมิตรประสานงานเชิงรุก ผู้ปลอบปลุกชาวประชาน่าชื่นบาน อาสาสมัครสาธารณสุขทุกชีวิต ล้วนมีจิตใจแน่นเป็นแก่นสาร ผ่านแดดฝนลมฟ้ามาช้านาน คนกล่าวขานอสม.ก่อการดี วิไลวรรณขันอาสาพาเรือล่อง รวมพี่น้องแย้มอรุณหนุนวิถี สิริพรสมเกียรติถปณี อีกอารีทัตติยามาพร้อมเพรียง บุญทวัฒน์รัชนีกรสมรมั่น อุไรวันบุญทอมพร้อมส่งเสียง วันนาเพลินพิษมาคู่เคียง ฝากสำเนียงผ่านสำรวยด้วยใจจริง สุวรรณาเนตรนภาเลือดสาธารณสุข งานเชิงรุกอุดมสมใจยิ่ง ทันทิพาโสภิตจิตประวิง สมคิดยิ่งยกใจให้ทุกคน สรัญญาจันทีพี่ยอดเยี่ยม พเยาเปี่ยมน้ำใจให้ทุกหน อเนกนับคุณยุพินได้ยินยน ร้อยเหตุผลกมลทิพย์หยิบงานทำ ชื่อรำพาสมบัติจัดแนวหน้า ขันอาสาแม้งานเข้าทั้งเช้าค่ำ ดรุณีสาธิตจิตจดจำ เพื่อสุขล้ำชาวประชาข้าพร้อมใจ ขอพลังแห่งความดีนี้ส่งเสริม แด่ผู้เติมเต็มงานแห่งการให้ เป็นผู้นำธรรมชาติปราศโรคภัย เชิดชูให้สุขสวัสดิ์พิพัฒน์เทิน บารมีพิมเคน รองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอวังน้ำเขียว ประพันธ์เมื่อ สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก